สวัสดีค่ะวันนี้มากินอาหารมื้อเย็นกันที่ร้านนี้บาร์บีคิวเกาหลีค่ะ f o u ฟ five <Okay. laughs> วันนี้มากินอาหารเกาหลีกันค่ะแต่ละคนก็มีหม้อของตัวเองนะหม้อซุปของตัวเองสั่งไปใครอยากได้น้ําซุปอันไหนรู้สึกน้ําซุปอันนี้จะอร่อยกับเพื่อนเลยอันนี้คือมิโซทุกคนกินกันอย่างอร่อยเลยมาพูดแข่งกับเสียงเพลงค่ะเสียงเพลงดังมากเลย <c oughs> เด็กไม่เสียเงินห้าเด็กฟรี <c oughs> ไอตัวเลกไหนดูนะตัวเล็กหน่อยตัวเล็กไม่เสียเงินฟรีค่ะเด็กฟรี của hmm. bia hmm. hmm. oh my ears no pain come on spit it out you okay. it's not that hard baby Man, don't cry no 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 please. no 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 cái gì đâu mà you, à, à, à. phải dạng dạng mà nè mày không cần tiền ít em ổn ít กุ้ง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 มาแล้วกุ้งยำยอพอแล้วเดี๋ยวค่อยเอาต่อเอาขึ้นดา้าเดี๋ยวไม่เดี๋ยวสุกเกินไปไม่่อยกุ้งตัวโตวอะไรปูเนี้ย 167เหรียญค okay, ่ะเบิร์ดเดย์เบิร์ดเดย์คนนี้อายุครบ67ปีเย้เ yeah. ย่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย